เป็นบ้านที่ประมูลจากกรมบังคับคดี และผมเนี่ยให้นิยามกับเคสนี้ว่าเป็นบ้านที่ผมโชคดี บิวตรงนี้เนี่ยผมบอกตรงว่าแค่แท่นนี้ก็น่าจะประมาณ หนึ่งแสน บาทแล้วโดยประมาณนะครับ ด้านหลังของผมนี่ว้าวเลยคุณผู้ชมตากล้องเดินหลังสุดๆเลย คุณผู้ชมจะได้เห็นว่าด้านหลังของผมเนี่ยนะฮะเป็นงาน built-in ขนาดใหญ่นะครับ โอ้โหใหญ่มากคุณผู้ชม ใหญ่แบบว่าอลังการคือไม่ต้องต่อเติมหลังบ้านแล้วแหละ แค่ครัวรูปตัวยูตรงนี้เนี่ยก็แบบโอ้โหอภิมหึมานะฮะห้องนอนนี่ไม่ว่าจะห้องนอนใหญ่หรือเล็กนะใหญ่หมด อันนี้คือใหญ่สุดนะคุณดูใหญ่สุดเห็นไหม ใหญ่สุดคือ อภิมหา ใหญ่จริงๆ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ไม่เจอกันนานนะครับ หลาย ๆ ท่านก็ติดตามรายการนี้เป็นหลักเนาะต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ยมันก็เป็นรายการที่เกี่ยวกับการที่ผมเนี่ยไปลงทุนเนาะเกี่ยวกับการที่ผมเอาบ้านมารีโนเวทเกี่ยวกับการบอกหลักแนวความคิดต่าง ๆ เล่าจากประสบการณ์จริงนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายกันอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณผู้ชมประมูลแทบไม่ได้เลยนะครับ ก็คือไปที่กรมบังคับคดี วันนี้ประมูลนี่คือคนเยอะมาก เยอะจนเราเนี่ยในฐานะเราเป็นคนให้ความรู้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะแล้วก็เป็นคนประมูลด้วย เราก็เจอ เอฟ ซี ต่างๆ เดินเข้ามาทักทาย บางคนก็เดินเข้ามาขอเลยว่าหลังนี้ผมขอได้ไหมพี่โบ๊ทนู่นนี่นั่นโอ้โหเราก็ลำบากใจนะครับ คือเอาง่ายๆเลยว่าคนเยอะมากแล้วก็ราคาแข่งกันสูงมาก การขอกันเนี่ยอะไรพวกนี้ผมว่ายากนิดนึงนะ แต่ว่าเรื่องของการที่แบบเวลาไปแข่งกันประมูลกันแบบตรงไปตรงมาเนี่ยผมก็อยากจะให้มีการที่แบบประมูลโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมาหัวกันนะครับ ใครสนใจราคาเท่าไหร่คุณเอาไปทำราคานั้นเลยเนาะทีนี้วันนี้ที่ผมจะมาพูดนั่นก็คือ เราได้บ้านมาหลังหนึ่งคุณผู้ชม เป็นบ้านที่ประมูลจากกรมบังคับคดี และผมเนี่ยให้นิยามกับเคสนี้ว่าเป็นบ้านที่ผมโชคดีอ่าโชคดียังไง ใครหลาย ๆ คนเห็นผมทำคลิปดราม่าเห็นผมทำคลิปว่าอุ๊ยหลังนี้ไม่คุ้มหลังนี้เป็นบ้านร้างหลังนี้สกปรกแต่ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ผมคิดว่าผมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรกับมันเยอะ แล้วก็สามารถ อ่าบิ้วนิดนึงอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวแล้วก็สามารถขายต่อได้น่าน่าจะไม่ยากนะครับอาถามว่าทำไมไม่ยาก เนื่องจากอันดับแรกเลยนะครับ โครงการเนี่ยเป็นโครงการที่มียูนิตไม่เยอะ แล้วก็ถนนหน้าบ้านเนี่ยใหญ่มากนี่ผมใช้คำว่าใหญ่ใหญ่มากนะ คือตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะมีประมาณสัก สิบ สิบถึงสิบสอง เมตรละกัน อากาศจากสายตานะ สิบถึงสิบสอง เมตรนะครับนะแปดเมตรน่าจะไม่ใช่ เก้า เมตรน่าจะน้อยไปนะฮะ สิบถึงสิบสอง เมตร ซึ่งใหญ่มากนะ สังเกตจากรถที่ผมจอดนี่ เราไม่ได้จอดเบียดด้วยนะ ยังจอดได้อีกนะครับ ทีนี้ ต้องบอกว่าถนนตรงนี้คุณผู้ชมเป็นถนนที่ใหญ่แล้วก็บ้านหลังนี้ใกล้กับสระว่ายน้ำอ่าคลับเฮาส์อยู่ตรงนี้นี่เลย หลังนี้เลย คือถัดออกไปอีกหลังนึงเนี่ยเป็นคลับเฮาส์แล้วนะครับ ถามว่าบางคนชอบอยู่บ้านติดคลับเฮาส์ก็เดินใกล้นะครับ ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ เวลาอ่าลูกไปว่ายน้ำนะครับ ก็เดินกลับบ้านมาไม่ต้องเดินไกลเนาะก็ปลอดภัยด้วยเราไม่ต้องขับรถไปส่งถึงแบบบางหมู่บ้านเนาะบ้านอยู่ตรงนี้แต่คลับเฮาส์เนี่ยขับรถไปอีกสองกิโล อันนี้คือเรื่องจริงเพราะบางหมู่บ้านใหญ่มากใหญ่จนแบบคลับเฮาส์อยู่ไกลเนาะทีนี้หลังเนี้ยไม่ไกลจากคลับเฮาส์เลยคั่นแค่หลังเดียวเองนะครับการที่มีหลังหนึ่งคั่นอยู่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าคลับเฮาส์เนี่ยส่วนมากจะเสียงดัง แต่ถ้าถัดออกมาอีกหลังหนึ่งเหมือนบ้านหลังนี้นะครับผมว่า work มากนะครับบ้านหลังนี้นะครับหันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้อ่ะก็คือครึ่งออกครึ่งใต้นะครับต้องบอกว่าบ้านแบบนี้ก็ค่อนข้างดี เพราะว่า ถ้าเป็นอ่าตะวันออกใต้ใช่ไหมบ่ายก็จะไม่ร้อนแล้วนะครับบ่ายก็จะแบบเลี่ยงๆแล้วความร้อนก็จะอ่าออกไปจากหน้าบ้านนะครับตรงนี้คุณผู้ชมตัวบ้านหน้ากว้างมาก แล้วก็ต้องบอกว่ารั้วบ้านหลังนี้ผมชอบนะเป็นเหมือนรั้วบ้านผมเลย เป็นสแตนเลสแบบล้วนๆอ่ะไม่มีลายไม้ไม่มีอะไร ผมว่าแบบนี้ก็ดูดีไปอีกแบบนึงนะครับเรียบหรูดูดีเงาวิบเลยนะครับท่านเจ้าของบ้านนะครับเดิมทีเนี่ยต้องบอกท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็น เอฟ ซี ผมวันที่ผมมาประมูลได้เนี่ยผมก็มาแบบมาคุยกับพี่เขาพี่เขาบอกเป็น เอฟ ซี คุณโบ๊ทเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดการให้ผมก็จัดการที่แรกเรานึกว่าอุ้ยประตูสแตนเลสพี่เขาน่าจะยกไปนะน่าจะหลายแสนบาทอุ้ยหนักจริงคุณผู้ชมหนาด้วยเป็นแบบหนาเลยเนี่ย นะถ้าใครได้บ้านหลังนี้ไปผมว่าโอ้โหใครที่ชอบแบบบึกบึนแข็งแรงแล้วชอบหน้าบ้านเป็นสแตนเลสเอาไว้โชว์นะอันนี้น่าจะเป็นแบบ Generation X ขึ้นไปถึง Baby Boomer เอาว่ายุคคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยเห็นรั้วเหมือนเมื่อกี้เนี่ยน่าจะ happy เลยนะฮะเดินเข้ามาตรงนี้คุณผู้ชมรถยนต์เนี่ยนะครับถ้าไปจอดเนี่ยตรงเนี้ยสุดทางได้อีกสองคันนะฮะต่อมาได้อีกสองคัน แล้วก็จอดขวางตรงนี้ได้อีกคันหนึ่ง อ่ะห้าคันอ่ะผมว่าเหลือๆแต่ถ้าจะวิ่งเข้าไปจอดในนี้อีกผมว่าน่าจะมี เจ็ดถึงแปด คันนะครับคือหน้าบ้านเนี่ยกว้างมากด้วยพื้นที่อ่ะแปดสิบกว่าๆได้นะครับคือไซส์ใหญ่มากนะซึ่งบ้านหลังนี้นะครับอย่างที่ผมได้ทราบเนี่ยเราจะทำการ renovate แล้วก็เอามาขายเนาะดังนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะผมจะพาเดินไปทัวร์รอบๆบ้านว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าโครงการนี้นะครับใครที่อ่าอยากได้โครงการแถวนครปฐมเนาะอยากมีบ้านในตัวเมืองอันเนี้ยเป็นบ้านที่อยู่ในตัวเมืองเก่านะครับใกล้กับทางขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ไกลจากตัวองค์พระเท่าไหร่นะครับชื่อโครงการแกนมันทิตานครปฐมนะอ่าลองมาดูกันได้นะโครงการนี้มีไม่กี่ยูนิตแล้วก็ผมว่าค่อนข้างเงียบสงบแล้วก็แต่ละหลังนี่หาคนติดป้ายขายยากมากเลยนะครับอ่าลองมาดูกันเดินเข้ามาตรงนี้คุณผู้ชม ด้านในตรงนี้อาจจะเห็นว่าสภาพเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะ ซึ่งเราเนี่ยถ่ายแบบสดๆเลยเรายังไม่ได้เตรียมงาน ก็ขออภัยพี่เจ้าของบ้านท่านเก่าด้วยนะครับ ที่ผมยังไม่ได้เก็บ อ่ะเดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นทางเข้าสำหรับเวลาแบบอ่าจอดรถเนาะก็จะเข้าทางนี้โดยส่วนมากนะครับ เข้ามาเสร็จจะมีประตูกั้นตรงนี้ นี่เป็นประตูกระจกสไลด์นะครับ ซึ่งจะแบ่งนะครับในโซนเขาเรียกว่าในโซนของทางเข้าแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราห้องนั่งเล่นก่อน ห้องนั่งเล่นตรงนี้ด้านหลังของผมเนี่ยน่าจะเป็นห้องทานข้าวคุณผู้ชมเนาะน่าจะเป็นที่ทานข้าวทานอะไร น่าจะมีโต๊ะมีอะไรตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็น่าจะมี chandelier ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยพี่เขา built-in มาแล้วนะครับ เป็นฐานรองนั่ง built-in แบบนี้ ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่รื้อออกแล้วเราก็จะทำการเก็บสีแต่งสีให้มันใหม่ขึ้นให้มันดูดีขึ้นเนาะ ส่วนกระจกต่างๆ อาจจะเห็นว่ามันลางๆ มันจางๆ เนื่องจากมีการติดฟิล์มนะครับ ดังนั้นเนี่ยฟิล์มเนี่ยเราจะรื้อออกก่อนทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าพื้นผิวกระจกเป็นยังไงบ้างเนาะ ตรงนี้ประมาณนี้รื้อออกหมดเลย อันนี้คือฟิล์มที่ติดนะครับ ตรงนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียมพี่เขาน่าจะทำการบิวขึ้นมาโดยฐานรากตรงนี้คุณผู้ชม เป็นหินอ่อน เออ หินอ่อนตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เซตตรงนี้นะ ยังมีเซตในครัวด้วยนะครับ เซตในครัวค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวเรามาห้องนั่งเล่นกันก่อน ห้องนั่งเล่นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าด้านหลังผมเนี่ยเป็นประตูทางเข้านะครับ เดินเข้ามาตรงนี้เป็นเฉลียงหน้าบ้าน และตรงนี้น่าจะเป็นจุดวางโซฟา อ่า วางโซฟาต่างๆ ตรงนี้เป็น partition กั้นนะครับ partition ตรงนี้เนี่ยเอ่อเป็นงานลักษณะ built-in ข้างในเป็นไม้นะครับ แล้วก็ติดด้วยลามิเนตลายหินอ่อนนะ ก็จะดูแบบสวยงามเอาไว้เป็นชั้นวางโชว์ได้ ตรงนี้เป็นซิงค์ระแนงนะครับ บิวตรงนี้เนี่ยผมบอกตรงว่าแค่แท่นนี้ก็น่าจะประมาณ หนึ่งแสน บาทแล้วโดยประมาณนะครับ ด้านหลังของผมนี่ว้าวเลยคุณผู้ชมตากล้องเดินหลังสุดๆเลย คุณผู้ชมจะได้เห็นว่าด้านหลังของผมเนี่ยนะฮะเป็นงาน built-in ขนาดใหญ่นะครับ ตัวผมเนี่ยถือว่าใหญ่แล้วข้างหลังนี่ใหญ่กว่า อ่ะตรงนี้นะครับเป็นงานบิวตรงนี้สามารถวางทีวีได้ ตรงนี้เป็นช่องลิ้นชักนะครับ เป็นสไตล์ไม้นะเป็นสไตล์ไม้แล้วก็ต้องบอกว่าค่อนข้างคลาสสิกแล้วก็สวยงามมากๆนะครับอ่ะตรงนี้เป็นชั้นวางทีวีเนาะเดี๋ยวต่อไปจะพาไปในห้องครัว ซึ่งต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านไซส์ใหญ่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับโครงการมหาชนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีราคาประมาณสัก หกเจ็ด ล้านขึ้นในทำเลที่แบบปริมณฑลนะอ่ะถ้าเป็นไซส์แบบนี้นะ ห้องครัวเป็นไงใหญ่นะ โอ้โหใหญ่มากคุณผู้ชมใหญ่แบบว่าอลังการคือไม่ต้องต่อเติมหลังบ้านแล้วแหละ แค่ครัวรูปตัวยูตรงนี้เนี่ยก็แบบโอ้โหอภิมหึมานะฮะ คุณนับจากแผ่นกระเบื้องอ่ะแผ่นกระเบื้องแผ่นหกสิบเซนเนี่ยคุณนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะตีไปประมาณห้านะฮะหกอะไรหก ห้า สามสิบตรงนี้ประมาณสามเมตรนะครับด้านหลังผมเนี่ยซิงค์ล้างจานเนี่ยถ้าดูจากสายตาแล้วเนี่ยขอบชนขอบเนี่ยสามเมตร ตรงเนี้ยยืนเหลือๆเลยประมาณสองเมตรกว่าๆประมาณสองเมตรสิบ สองเมตรยี่สิบได้นะฮะใหญ่มากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า partition ตรงนี้เอาไว้เตรียมของนะเตรียมของต่างๆนานาด้านล่างตรงนี้ บางท่านบอกว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเอามือจับออกไปแต่จริงไม่ใช่นะฮะเป็นสไตล์นะนี่นิ้วเกี่ยวดึงออกมาเห็นไหมคือคือเป็นดีไซน์แล้วก็เป็นสไตล์สังเกตได้เลยจะเป็นการเจาะรูเกือบหมดเลยนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นการเจาะรูหมดเป็นงาน built-in ใต้ฐานเคาน์เตอร์ที่ยังใช้งานได้อยู่แล้วก็คืองานยังดีอยู่เลยอะคือตัวบ้านหลังนี้เนี่ยอายุไม่เยอะด้วยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ top ด้านบนเป็นหินอ่อนหมดเลยนะฮะ หินอ่อนรวมถึงนี่เลยตัวผนังกันเลอะด้วยแล้วหินอ่อนเขาไม่ใช่บางๆนะคุณนี่หนาเลยคุณดูดินิ้วผมเนี่ยเห็นไหม หนาหนาเป็นนิ้วนะฮะนะนิ้วผมกับนิ้วตลับเมตรนี่ก็พอๆกันอ่ะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้อีกมุมหนึ่งเป็นที่เปิดหน้าต่างแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นให้อากาศมัน flow แต่ตอนนี้ต้นไม้มันเยอะหน่อยนะฮะพี่เจ้าของบ้านเขาย้ายออกไปสักพักแล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเคลียร์ต้นไม้ตรงนี้อากาศก็จะ flow ตอนทำอาหารมุมนี้เป็นมุมที่เอาไว้วางพวกเตาไฟฟ้านะครับก็คือ cooking ตรงนี้แหละแล้วก็มีท่อ hood ดูดควันซึ่งเซตเตาแก๊สตรงนี้พี่เขาน่าจะเอาไปแล้วแหละแต่ว่าเราก็เข้าใจเขานะก็คือถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับถ้ายังใช้งานได้อยู่อะไรที่เอาไปได้ก็เอาไปแต่ต้องขอบคุณจริงๆที่เคาน์เตอร์เซตเนี้ยผมว่าเป็นแสนเหมือนกันที่ยังหลงเหลือให้กับบ้านหลังนี้อยู่ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับอ่ะมุมนี้ เป็นมุมที่เอาไว้เสิร์ฟอาหารก็ได้อ่าแม่ครัวอยู่นี่ใช่ไหมนี่เลยเปิดหน้าต่าง เสิร์ฟครับเสิร์ฟวางตรงนี้อ่ะเห็นไหมอ่ะทานเสร็จเอาจานมาวางตรงนี้ล้างครัวจบแบ่งกันกินไม่มีนะครับอ่ะด้านหลังผู้ชมมีการต่อเติมอ่ะเป็นเขาเรียกว่าห้อง laundry room หรืออะไรก็แล้วแต่นะเป็นโซนซักล้างที่ตรงนี้เป็นระแนงโปร่งนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าพื้นตรงนี้ดูจากการที่ผมยืนแล้วน่าจะเป็นโครงสร้างที่มีเสาเข็มแบบแข็งแรงเลยนะครับและตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกระจกสไลด์นะก็คือมีสไลด์ฝั่งนี้แล้วก็มีสไลด์ฝั่งนี้เช่นเดียวกันคุณผู้ชมนี่เลย ซึ่งตรงนี้จะสามารถเดินออกไปทางสวนได้แล้วก็อ้อมไปรอบตัวบ้านได้นะครับตัวบ้านอย่างที่เรียนทราบค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นไซส์แบบนี้เนี่ยผมว่า ก็อย่างที่ผมบอกถ้าอยู่ชานเมืองก็น่าจะมี หกเจ็ด ล้านนะครับอ่ะเดินมาตรงนี้ครับต่อไปจะบอกว่าเราจะพาไปดูอ่าข้างบนนะครับห้องน้ำด้านล่างขออนุญาตไม่พาไปดูเพราะว่ามันมืดตอนนี้ไฟโดนตัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นมาด้านบนพื้นไม้อันนี้เป็นพื้นไม้ที่ผมเดินแล้วก็ยังรู้สึกดีอยู่แล้วก็แน่นด้วยนะครับไม่ได้เป็นโครงเหล็กนะอันนี้น่าจะเป็นคอนกรีตหมดเลยนะครับเดินขึ้นมาด้านบนโถงเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับก็คือ ระดับของพื้นกับฝ้าเนี่ยจะอยู่ห่างกันค่อนข้างเยอะเลยระหว่างชั้นล่างกับชั้นสองจึงทำให้เดินขึ้นมาค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะครับถ้าหมุนรอบ จะเห็นเลยว่า อ่าชั้นบนชั้นล่างเนี่ยห่างกันเยอะมากคุณผู้ชมนี่สูงมากดูจาก chandelier ก็ได้นะฮะ ก็ถือว่าเดินเหนื่อยหลังนี้เดินเหนื่อยก็คือ ตัวบ้านมัน big อะต้องเข้าใจหน่อยนะฮะเดินขึ้นมาตรงนี้คือเฉลียงเฉลียงเนี่ยนะครับหรือฟลอร์ชั้นสองเนี่ยไม่ค่อยเยอะแต่สิ่งที่เยอะคือนี่เลยคือห้องนอน ห้องนอนนี่ไม่ว่าจะห้องนอนใหญ่หรือเล็กนะใหญ่หมดอันนี้คือใหญ่สุดอ่ะคุณดูใหญ่สุดเห็นไหม ใหญ่สุดคือ อภิมหา ใหญ่จริงๆตรงนี้เป็นระเบียงเปิดออกไปเป็นระเบียงแล้วก็ระเบียงใหญ่ด้วย นี่ ระเบียงตรงนี้เนี่ยน่าจะมีประมาณเกือบเกือบสองเมตรได้จากผนังจนถึงขอบเนี่ยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่ามันใหญ่จริงๆแล้วก็กว้างจริงนะครับอ่ะในส่วนในส่วนของตรงนี้ ในการ renovate เนี่ยคุณผู้ชมส่วนมากก็จะเป็นขี้นกความสะอาดนะครับหลักๆในการ renovate บ้านเนี่ยก็คือการทาสีนะคือเราจะทาสีภายนอกภายในเนี่ยสุดท้ายแล้วช่างเนี่ยเขาก็ล้างความสะอาดพื้นอะไรให้หมดแหละนะครับแล้วส่วนอื่นแล้วคุณก็ดูว่าจะแก้ไขยังไงอ่ะอย่างห้องนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนทราบว่าอ่ะมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้เราจะมาเริ่มกันแก้ปัญหาแล้วปัญหาที่ผมเจอนี่เลย อันนี้คือหัวนอนน่าจะถูกการแกะออกไปนะครับเดิมทีเนี่ยเตียงของเขาน่าจะเป็น built-in และส่วนฉากหัวนอนเนี่ยน่าจะหายไปซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสองกรณีกรณีแรกคือคุณจะทุบออกก็ได้หรือคุณจะเอาเป็นชั้นแบบนี้ก็ได้แล้วคุณก็ทาสีเก็บงานนะครับยกตัวอย่างเช่นเดิมทีเป็นวอลเปเปอร์ถ้าคุณจะเปลี่ยนวอลเปเปอร์โดยที่บอกว่าวอลเปเปอร์มันดำมันสกปรกอ่ะก็เปลี่ยนเพราะว่าถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนทั้งห้องนะฮะอย่างตรงนี้พอเปลี่ยนเสร็จเอาวอลเปเปอร์แปะทับอันนี้ได้ไหมสบายเลยสวยเลยนะครับแต่ถ้าลอกวอลเปเปอร์ออกแล้วทาสีนะตรงนี้ต้องทำยังไงตรงนี้ต้องรื้อออกละ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะทาสีมันก็ไม่สวยแล้วเพราะว่าสีปูนกับสีไม้มันคนละเนื้อกันนะฮะมันฟ้องกันนะครับตรงนี้ก็วิธีการแก้ปัญหาแบบเบื้องต้นหรือจะมามุมนี้อย่างที่ผมบอกวอลเปเปอร์เนี่ยก็จะมีจุดที่ตรงนี้สกปรกอ่ะข้างบนไม่สกปรกข้างล่างสกปรกเอาน้ำชุบเช็ดออกไหมบอกให้เลยว่าไม่ออกนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าต่อให้เช็ดออกสีมันก็จะด่างนะครับอันนี้มันก็อาจจะจืดอันนั้นอาจจะเข้มโอ้ยผมเชื่อเลยว่าไม่สวยงามแน่นอนวิธีการปัจจุบันก็คือลอกวอลเปเปอร์ปิดใหม่และปิดใหม่คือมันก็สกปรกอีกดังนั้นเนี่ยทาสีดีกว่าในมุมมองของผมนะหรือบางท่านปลูกเป็นระแนงปลูกเป็นอะไรอันนี้ก็ระวังเดี๋ยวฝุ่นมันจะเยอะนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมผมจะ renovate บ้านขายและถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้คุณจะได้ ผนังที่ลอกวอลเปเปอร์ออกแล้วก็ผมก็จะทาสีให้นะครับดังนั้นสีผมเนี่ยก็จะ skim แล้วก็จะปิดรอยอะไรรอยเจาะน็อตต่างๆเนี่ยให้หมดเลยนะครับก็จะได้ผนังที่เรียบแล้วก็เป็นสีขาวนะมองขึ้นไปด้านบนเป็นฝ้าฝ้าเนี่ยผมบอกให้เลยว่ารอยเจาะรอยถอดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยไฟหัวเตียงออกไปสองจุดตรงนี้ออกไปอีกหนึ่งจุดเนี่ยเห็นไหมก็ต้องทำการโป๊เก็บงานพอโป๊เก็บงานเสร็จมันจะเป็นไงก็จะเป็นอย่างนี้นี่เลย จะด่าง อ่าเห็นไหมด่างไหมเราต้องทำยังไง ทาทั้งห้องนะฮะต้องบอกว่าทาทั้งห้องไม่ว่าคุณจะ renovate เองหรือคุณจะ จ้างใครถ้าคุณทาเฉพาะจุดเนี่ยงานออกมามันก็จะไม่จบอ่ะนะหรือคุณทาครึ่งห้องอีกครึ่งหนึ่งอีกสีหนึ่งเป็นงานเก่าโหยจ้างค่าแรงเพิ่มไม่กี่บาทค่าสีหลักร้อยบาททาทั้งห้องไปเลยอันนี้ผมแนะนำนะตรงนี้ถ้าเป็นผมนะครับตรงนี้เป็นชั้นเขาเรียกว่าชั้นวางเสื้อผ้าของเจ้าของบ้านถ้าเป็นผมผมก็คิดว่าตรงนี้เขาก็จะเป็นที่แขวนเสื้อแต่ถ้าเราเอาตอนขายคนทั่วไปเนี่ยราวแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายากที่คนจะ get นะมันก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มเนาะหรืออ่ามีคำถามอีกหรือคุณโบ๊ทไม่ get หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็คิดว่าก็แล้วแต่มุมมองตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าราวอันเนี้ยจะเอาไว้เหมือนเดิมนะหรือว่าจะเอาออกดีนะหรือจะเอาเอาไว้เฉพาะตรงกลางแล้วเอาซ้ายขวาออกหรือเอาออกหมดเลยช่วยคอมเมนต์ให้หน่อย <laughs> นะตรงนี้กำลังชั่งใจอยู่อ่ะต่อมาจะพาเข้าไปในห้องน้ำนะครับอ่ะตามมาครับ เดินเข้ามาในห้องน้ำคุณผู้ชม มีโซนเปียกแห้งอ่ากั้นกระจกอย่างนี้ได้เลยเป็น tempered glass แยกโซนเปียกแห้งประตูผลักออกติดราวแขวนในใน shower อันนึงข้างนอก shower อันนึงตรงนี้ขัดกระเบื้องออกใหม่หมดนะครับซื้อน้ำยาขัดกระเบื้องแล้วก็ขูดยาแนวออกหมดลงสีใหม่ลงยาแนวใหม่นะครับทำความสะอาดสุขภัณฑ์แบบนี้ใช้งานได้แล้วจบแล้วนะฮะห้องนี้ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะเอาห้องต่อไป นะเอาประตูเห็นประตูไหมประตูแบบนี้ทาสีทับได้ไม่ใช่ประตูเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นโพลีอ่ะพลาสติกอ่ะอย่างนั้นทาสีแล้วมันจะไม่ค่อยเนียนแต่ถ้าเป็นไม้หรือกึ่งสังเคราะห์อย่างเงี้ยเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เราทาทาสีทับได้เลยนะครับอ่ะถ้ามันเก่าก็ทาสีทับไม่ต้องเอาน้ำยาอะไรไปขัดไปเช็ดนะบางทีมันผมว่ามันน่าจะยากนะครับทาสีง่ายกว่าอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันทาสีทับได้เลยกุญแจถ้ากุญแจเนี่ยท่านเจ้าของบ้านไม่ได้ไม่ได้ฝากไว้ให้ก็ต้องทำการเปลี่ยนแต่ถ้าฝากไว้ให้ก็จะดีมากพี่เขาได้ฝากไว้ให้ไหม
ฝากครับ
โอ้ฝากไว้ให้ด้วยขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ <laughs> จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนอ่ะตรงนี้เป็นการลอกวอลเปเปอร์ออกใหม่ทั้งหมดอันนี้ต้องเรียนให้ทราบเพราะว่ามันค่อนข้างเก่าแล้วมันค่อนข้างเหลืองแล้วลอกใหม่ทาสีแต่สิ่งหนึ่งที่ได้มานี่เลยคืองาน built-in แบบสไตล์มินิมอลมินิมอลของแท้สวย สวยแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะฮะก็เหมาะกับคุณผู้หญิงนะฮะต้องบอกว่าใครมีลูกสาวห้องนี้นี่ work มากๆสวยมากๆขอชมคนดีไซน์ด้วยนะฮะก็ดูเรียบหรูนะห้องนี้สามารถใส่เตียงสามฟุตครึ่งได้แบบสบายๆโต๊ะเขียนหนังสือได้อีกหรือจะใส่เตียงห้าฟุตก็ได้แต่โต๊ะเขียนหนังสือเอาออกไปด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีทางเดินอ่ะวนดูประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวต่อไปจะมีอีกห้องหนึ่งคุณผู้ชม อีกห้องหนึ่งก็ใหญ่ไม่แพ้กันอย่างที่ผมเรียนทราบคือใหญ่อะใหญ่ใหญ่เกือบทุกห้องนะอ่ะมาห้องนี้ ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่เป็นสไตล์แบบไม้ๆแล้วก็ ให้อารมณ์แบบ ยุคเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ยุคประมาณ เก้าสิบ แปดสิบ เนี่ยเคยเห็นนะเฟอร์นิเจอร์ขายตามร้านตึกแถวเนี่ยก็จะเป็นสีประมาณนี้นะก็ถ้าใครชอบสีประมาณนี้ก็ตอบโจทย์นะแต่ถ้าคุณไม่ชอบเนี่ยการแก้ปัญหาคืออาจจะต้องพ่นใหม่แต่ถ้าการพ่นใหม่เป็นโลแลกเกอร์เนี่ยสีมันก็จะพองตรงนี้เนี่ยต้องเอาช่างสีมาคุยกันหรือต้องเอาช่างสีที่เป็นช่างไม้นะคือสีเนี่ยมีสีหลายช่างเป็นสีผนังสีน้ำสีน้ำมันสีไม้ต้องเลือกให้ดีนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นการกุหัวเตียงหรือกุอะไรสักอย่างออกมาแหละนะฮะแล้วก็เตียงตอนนี้ก็ไม่อยู่หัวเตียงตรงนี้น่าจะเป็นปัญหาสำหรับผมผมคิดว่าลอกวอลเปเปอร์ออกแล้วเราจะเอาสายไฟที่เป็นปลั๊กเนี่ยใส่เข้าไปที่ผนังเหมือนเดิมแล้วก็รื้อไม้ตรงนี้ออกนะครับส่วนตู้เสื้อผ้าเนี่ยผมคิดว่าผมเสียดายไม้ตรงนี้ผมก็จะปรึกษากับช่างสีที่เป็นช่างสีไม้นะครับอันนี้คือแนวความคิดในการที่จะ renovate บ้านหลังนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าห้องนี้ก็เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะตรงนี้เป็นโถงบันไดแล้วก็แค่ทาสีตรงนี้ก็จบแล้วนะครับหรือจะเดินเข้ามาในห้องน้ำตรงนี้ก็ต้องบอกว่าห้องน้ำไซส์นี้ไซส์เดียวกับห้องนอน master bedroom เลย นะฮะก็จะมี shower มีโซนเปียกแห้งนะครับมีที่ระบายอากาศคือห้องน้ำที่มีหน้าต่างระบายอากาศเป็นสิ่งที่ดีมากๆผมบอกให้เลยว่าห้องน้ำที่ไหนที่ไม่มีที่ระบายอากาศแล้วใช้การดูดออกอย่างเดียวเนี่ยผมว่าไม่ค่อย work นะครับเช่นห้องน้ำตามคอนโดเงี้ยบางทีเนี่ยมันก็สะสมคราบสกปรกเชื้อราอะไรพวกนี้ง่ายกว่านะครับอ่ะทั้งหมดประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปคุยข้างล่างต่อตามมาครับ อ่ะตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผมจะสรุปคลิปคลิปนี้นั่นก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยเราโชคดียังไงอ่ะซื้อบ้านบังคับคดีนะครับหลังนี้โชคดีจริงๆนะก็ต้องบอกว่าโชคดีตรงที่ว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านไซส์ใหญ่แล้วก็เรามองว่าในหมู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยมีใครขายกันเลยดังนั้นเนี่ยเรา survey ในหมู่บ้านกันแล้วนะครับถ้าเราประกาศขายเราคงอิงจากนะครับราคาที่เป็นราคาโครงการเปิดตัวและประเมินมูลค่าสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่นนี่เลยหลังคาหน้าบ้าน นะครับประตูรั้วสเตนเลส หรือจะเป็นงาน built-in ด้านบนตรงนี้เราประเมินขึ้นมาแต่ถามว่าถ้าเราประเมินตรงนี้แล้วเนี่ยบวกเป็นมูลค่าของตัวบ้านมันบวกอะไรได้บ้างบางคนเขาก็ชอบบางคนเขาก็ไม่ชอบใช่ไหมผมกลับมองว่า ใครที่มองเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคาและผมไม่ได้บวกตรงนี้เพิ่มเลยเหมือนตรงนี้เหมือนคุณได้ฟรีมาทั้งหมดเลยนะฮะแล้วบวกแค่ ราคาของประเมินที่ดินหรือราคาประเมินโครงการใกล้เคียงที่มีราคาขึ้นตามเขาเรียกว่าอะไรตามเรทของเงินเฟ้ออ่ะอะไรก็ว่าไปตรงนี้ไม่ได้แพงแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าราคาไม่หนีจากตอนเปิดโครงการสักเท่าไหร่ผมน่าจะขายอยู่ที่ประมาณสักสี่ล้านต้นๆอ่ะสี่ล้านเท่าไหร่เดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบอาจจะเป็น สี่จุดหนึ่ง เลยก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะหลังนี้ใครสนใจก็ลองมาดูกันได้แต่ถ้าใครอยาก renovate ผมก็บอกให้เลยว่า renovate ส่วนมากแล้วถ้าเป็นบ้านที่ซื้อมา renovate เราก็ต้องทาสีภายนอกทาสีภายในอันนี้คือ basic พื้นฐานเลยส่วนอื่นๆขึ้นอยู่กับหน้างานคุณตัดสินใจตามหน้างานเลยอย่างตรงนี้ผมเห็นมีงาน built-in มีงานหินมีงานอะไรพวกนี้เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เหมาะกับ อ่าลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เขามองเรื่องของความคุ้มค่า ซึ่งถ้าประเมินโดยรวมทั้งหมดเนี่ยผมว่าบวกมาจากตัวบ้านเปล่าๆเนี่ยนะครับท่านเจ้าของบ้านน่าจะเสียเงินไปน่าจะเกือบล้าน หรือถ้ารวม built-in ด้วยผมว่าน่าจะประมาณล้านหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้เนี่ยถ้าประเมินมูลค่าลดไปเลยสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณคิดว่ามันจะแพงกว่ากันไหมอ่ะหรือมันจะคุ้มค่าไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าล้านหนึ่งเหลือ สองแสน โครงการขายเท่านี้บวก สองแสน หรืออาจจะไม่บวกเลยก็ลองมาดูกันนะครับอ่ะอันนี้คือหลักการประเมินบ้านบังคับคดีนะอันนี้ผมไม่ได้เอ่อจะขายบ้านอย่างเดียวแต่ก็อยากแนะนำด้วยว่าวิธีคิดก็ต้องคิดแบบนี้ประมาณนี้ด้วยนะครับใครที่บวกเยอะๆคุณอาจจะขายบ้านได้ยากขึ้นนะใครที่ไม่บวกเลยคุณก็อาจจะขาดในส่วนที่แบบมันสามารถเป็นเงินได้เป็นมูลค่าได้คุณก็ต้องขาดตรงนั้นไปกำไรคุณก็อาจจะได้น้อยลงเช่นเดียวกันนะครับอ่ะโอเค ใครที่อยากต่อเติมบ้านคุณผู้ชมหน้างานแบบนี้หลังคาแบบนี้นะฮะเราก็รับทำรับแก้นะอย่างตรงนี้เนี่ยอ่าทางท่านเจ้าของบ้านเนี่ยน่าจะเขาเรียกว่าอะไรทำดูแบบดูอะไรพวกนี้มาแล้วก็ หน้างานเนี่ยมันอาจจะแบบเขาอาจจะชอบแบบนี้อาจจะใส่กล่องรางน้ำแบบนี้นะแต่ถ้าอยากแก้ให้เป็นฝ้าเรียบเท่ากันหมดทำได้ไหมตอบให้เลยว่าทำได้นะครับก็แก้โครงรื้อแผ่นรื้อหลังคาแล้วก็มาทำการปรับกันซึ่งหน้างานแบบนี้ผมก็ไปแก้หลายที่เหมือนกันนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นงานรื้อถอนภายในอ่าเมื่อกี้คุณเห็นเฟอร์นิเจอร์ไหมคุณรู้สึกว่ามันไม่ชอบเลยชอบแบบแนวมินิมอลแบบ homey อยากได้สีมินิมอลไม่อยากได้ฉูดฉาดแบบนี้รื้อใหม่ทั้งหมดก็รับทำก็คือเราจะรื้อถอนเฟอร์นิเจอร์ออกหมดเลยแล้วเราค่อยไปเก็บงานที่มันแตกที่มันร้าวที่มันโดนเจาะเก็บให้เรียบแล้วทาสีใหม่จะเหมือนได้บ้านใหม่ๆทั้งหมดเลยนะครับบางทีก็แอบตกใจนะประตูปิดตึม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 เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าบ้านหลังเนี้ยหน้าทิศใต้หลังทิศเหนืออากาศ flow ดีมากแล้วมันเฉียงเฉียงออกด้วยนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เหนือเฉียงเฉียงตกด้วยผมว่าลม flow มากๆแล้วก็หน้าบ้านเนี่ยไม่ต้องทำหลังคาเพิ่มละทำแค่นี้ก็พอจอดรถได้สบายๆอะไรประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวจะขายของมากเกินไปอย่าลืมติดตามแล้วกันบ้านร้างสร้างรายได้และใครที่ประมูลบ้านอยากได้ราคาที่แบบไม่สูงมากก็มาสำรวจหน้างานเหมือนผมก่อนแล้วก็ตั้ง budget ไว้ถ้าได้มาแบบนี้คุณอาจจะซื้อแพงหน่อยกำไรน้อยหน่อยแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าขายได้เร็วอย่างแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ